นี่ครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยววันนี้ นะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะเห็นเซลล์ต้นลงแต่ รถปิกอัพรถเล็กนะรถใหญ่ขายไหมนะก็วันนี้มาดู อันนี้ต้องเรียกว่ารุ่นใหญ่สุดไหมพี่ขวัญ
ใช่ครับ ใหญ่พอไหม
ใหญ่พอไหมใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้ว
<laughs> ใหญ่อาจะมีใหญ่กว่านี้พี่ต้นแต่มันเป็นสิบสองล้อ
อ๋อสิบสองล้อ
ใช่ แต่ว่าอันนี้ก็ก็ถือว่าใหญ่แล้วแหละตัวสิบล้อ
ใช่ไหม
เอฟเอ็กซ์
สิบล้อเนาะ
แซด สามหกศูนย์ใช่
คือเป็นรุ่นที่คนนิยมมากอะ
ใช่ครับใช่ใช่
ถ้าวิ่งเขาเรียกอะไรคือติดปากก็คือสิบล้อใช่ไหมพี่ขวัญ
ใช่ครับสิบล้อพ่วง
แต่ว่าคันนี้ผมมาแอบเห็นนะคุณผู้ชมผมว่ามันแต่งสไตล์ clean clean ที่แบบว่า ก็สวยดีเรียบๆดีนะ
ครับ
ก็อันนี้ก่อนอื่นเลยน่าจะเห็นหลายๆคลิปแล้วก็พี่ขวัญนะครับเป็นเซลล์รถใหญ่คือ ก็อยู่ด้วยกันในโชว์รูมพี่ขวัญก็จะขายรถใหญ่แล้วคันนี้ก็พี่ขวัญเป็นคนที่ขายให้ลูกค้า
ครับ
คันนี้พี่ขวัญมีอะไรเด่นครับ
อ่า คันนี้ก็เป็น สามหกศูนย์ นะครับ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ เนาะ
นี่ จี เอ็กซ์ แซด
ครับ จี เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ เป็น สิบล้อ สองเพลา
อ่ะฮะ
ครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง
อ๋อนี่คือยี่สิบสองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ สังเกตง่ายๆครับพี่ต้น สังเกตตรงนี้
เฮ้ย
ไฟ
นี่แบบ อะไรนะ แอลอี
อ่าแอล
ดี
อี ดี ครับ
ไฟอะไรตัดหมอก
อันนี้ตัดหมอก อันเนี้ยเป็น เป็นไฟเลี้ยวของเขา
อ่ะฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วรถตัวนี้นะครับ มัน มันถูกเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วแหละ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการต่อกระบะ เราก็เลยเห็นรถโฉมนี้นะครับ
อ๋อ
ออกมาในช่วงปลายปลายปีแบบนี้ใช่
ปลายปีอันนี้กี่เดือนพี่ขวัญคันนี้
ต่อในอู่ใช่ไหมครับประมาณสามเดือนได้ประมาณสามเดือน
ใช่ สามเดือน นี่ก็อันนี้คือชุดแต่งใช่ไหมพี่ขวัญ
ใช่ครับ อันนี้เรียบๆครับ เรียบๆ แต่งน้อย แต่งน้อย
แต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนตอนที่ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นมานะ
ครับ
ญี่ปุ่นเขาก็จะแต่งประมาณเนี้ยคือแบบมีโครเมียมนิดหน่อยก็คือแบบไม่ได้มีลูกเล่นเยอะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จะแบบ แต่ว่าถ้าเกิดมีข้างหน้าที่เป็นหมวกไอ้แหลมๆนะญี่ปุ่นเลย อันนี้คือทำอะไรไปบ้างพี่ขวัญคันนี้
อันนี้ จริงๆแล้วรถคันนี้แต่งน้อยครับ บอกเลยว่าแต่งน้อยมากแต่ว่า
อ่ะฮะ
แต่งให้มันออกมาคลีนคลีนนะครับ อย่างแรกเลยที่เขาเพิ่มเข้าไปก็คือตรงนี้นะครับ
อ่ะฮะ ครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่ายื่นย้ำกันชน แต่ปกติน่ะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นตรงเนี้ย มันจะเป็นชุบโครเมียมทั้งหมด
อืมใช่ใช่ใช่
แต่ลูกค้านะครับอยากได้ความ ความขาวขาวคลีนคลีนนะครับเขาก็เลยตรงเนี้ยทำตรงนี้เป็นสีขาวแล้วก็เลี่ยมด้านบนกับด้านล่างแค่นั้นเองนะครับ
ครับ อ่า คล้ายๆคล้ายๆเลี่ยมกรอบพระใช่ไหม
ใช่ครับประมาณนั้น ประมาณนั้น
<laughs>
แล้วก็ด้านข้างก็มีเบ้าบันไดครับ เบ้าบันได
จริงๆถ้าสมมุติว่าเราเราไม่แต่งอันเนี้ยบันไดมีมาให้อยู่แล้วใช่ไหม
มีมาให้ครับพี่ต้น แต่ว่า เอ่อ ผมไม่รู้นะ แต่มุมมองของผมอะคือโดยส่วนตัวน่ะ เป็นคนที่ชอบแต่งรถอยู่แล้ว
อ่ะฮะ
ถ้าในกรณีที่เราทำเฉพาะข้างหน้า แต่ไม่ทำตรงเนี้ย
อ่า อ่า
มุมมองผมนะ ผมว่ามันดูตลก
ไม่รับกัน
มันดูตลกมันจะไม่รับกัน
อ่าใช่ใช่ คือคือถ้ามองข้างหน้าอย่างเงี้ยมันได้นะ ถ้ามองข้างหน้าอย่างเงี้ยได้แต่พอมองข้างๆอ่ะ
ใช่ใช่
คือคือเหมือนพอใส่ไอ้ตัวนี้มามันเลยความความ
มันรับกันไหน มันรับกันตรงนี้
อ่าใช่ใช่
มันรับกัน
ใช่ใช่ความต่ำความเรียบมันเลยรับกันหมดเนาะ
ใช่
ทีนี้ เปิดได้ไหม
ไม่ได้เอากุญแจมา
เอาเหรอ <laughs> มันมีลูกเล่นมันมีอะไรไหมพี่ขวัญข้างใน
อ่าข้างบนจริงๆแล้วลูกเล่นที่เพิ่มเข้ามามันก็มีแค่ไฟ แอล อี ดี ครับ แล้วก็ช่องเสียบ
อ่ะฮะ
ยู เอส บี แค่นั้นแหละ
แต่ว่ายังรับบลูทูธไม่ได้
อย่างเหมือนว่าก่อนหน้านี้มีตัวรับบลูทูธได้
อ่ะฮะ
แต่ว่าหลังๆมามีการตัดออก
อ่ะฮะ
เขาบอกว่าระบบมันมันรวน
อ๋อ
เขาก็เลยตัดออกเลย
อ๋อ ครับก็ใส่แผ่นซีดีอะไรพวกนี้เอา
ใช่ครับ แล้วก็
แล้วอันนี้คือของเราเนี่ยยางนี่เขาให้มาแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ยาง
เขาเรียกเป็นยางอะไร
ยางติดรถเลยครับ
เขาเรียกเป็นยางอะไรนะ
อ่า อันนี้ก็เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในใช่
เรเดียนเนาะคือไม่มียางใน
ไม่มียางในพวกนี้ไม่มียางใน
อ่า นี่เป็นยางเรเดียนนะคุณผู้ชม
ครับ
ก็ได้มาแบบนี้แล้วก็คันนี้เป็นแม่ลูก
ใช่ครับ
แม่ลูกหนึ่งเนาะ
แม่ลูกหนึ่งครับ แม่ลูกสองคงจะไม่ไหวคงจะยาวไป
<laughs>
ตัวแม่นะครับอ่าตัวนี้เป็นสเปคแม่เนี่ยจะยาวอยู่หกเมตรยี่สิบลูกจะยาวอยู่หกเมตรห้าสิบนะครับ
ความยาวนี่เขานับจากตัวไหนพี่ขวัญ
อ่าความยาวของตัวกระบะครับ
กระบะใช่ไหมแต่คือแชสซีมันยาวเท่ากันหมด
ใช่ครับ แชสซีตัวนี้จะมาอยู่ที่หกเมตรยี่สิบครับตัวแม่
ทุกรุ่นเลยใช่ไหมหรือว่าเราเขาต่อเอา
ไม่ครับ เขาต่อเอาครับ แล้วแต่
อ๋อคือคือถ้ามาตรฐานแชสซีมันเท่ากันหมด
ใช่ครับ
แต่ว่าคือสามารถมาต่อได้
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่ารถแต่ละรุ่นนะครับมันก็จะมีแชสซีความยาวให้เลือกอะ
ครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะมีแชสซีความยาวเดียว เพราะว่าปกติแล้วมันจะต่อสเปค
อ๋อ
ไม่หลุดจากนี้แล้วครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมันเหมือนกับว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะให้เอามาทำแม่ลูกโดยเฉพาะครับตัวสเปคนี้ครับ
อ๋อมันก็เลยกำหนดมาประมาณนี้
ใช่ใช่
ไม่เหมือนพวกหกล้อใช่ไหมที่ที่เลือกความยาวได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่สังเกตง่ายๆก็ได้พี่ต้นถ้าในกรณีที่ถ้าเป็นรถช่วงยาวนะครับเขาจะไม่นิยมวางดัม
อือฮึ
เพราะว่าตอนยกดัมนะมันจะสูงมาก
อันนี้ดำไหม
ดัมครับดัมดัมดัม
อันนี้ดำอ๋อใช่ใช่อ๋อรถช่วงยาวหมายถึงว่ารถพวกหกล้อที่แบบตู้ยาวๆอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นี่ครับคุณผู้ชมอันนี้เขาเรียกว่ากระบะแบบไหนครับพี่ขวัญ
อันนี้เป็นกระบะดัมเหล็กครับกระบะดัมเหล็กคอกสี่เส้น
อ่ะฮะ ขนดินขนหิน
ขนอ่าอันนี้ขนดินขนหินขนทรายได้ครับแล้วก็ลูกค้านะเอาไปวิ่งอ้อยอ้อยท่อนนะครับเขาก็จะมีต่อข้อขึ้นครับขึ้นไปข้างบนอีก
อ๋อ อ๋อฉะ ฉะนั้นเขาก็เลยไม่เน้นให้ตรงนี้มันยาวออกมาใช่ไหมเพราะผมเห็นรถอ้อยบางทีถ้าเป็นต้นมันจะยาว
ใช่ครับ มันจะมาต่ออีก ใช่ใช่
อันนี้เขาใส่ตะแกรงกันไอ้นี่ด้วยใช่ไหม
ใส่ตะแกรงด้านในครับ
เหมือนกัน
อ่า ใช่ครับตัวตะแกรงนะครับถ้าถามว่าถ้าเรามองจากด้านนอกนะนะครับเนาะหนึ่งเลยนะมันจะได้เรื่องของความสวยงาม
อ่ะฮะ
เพราะว่าข้อของเรานะครับมันจะดูทึบ
อ่ะฮะ
แต่ว่าประโยชน์การใช้งานเนี่ยถ้าในกรณีที่เขาไปบรรทุกสินค้าที่มันแบบยกตัวอย่างเช่นข้าวพวกข้าวโพดอย่างเงี้ยนะครับถ้าไม่มีตะแกรงอ่ะมันจะ
อ่า มันจะ ร่วงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันจะร่วง
อืมอันนี้ลูก
อันนี้ตัวลูกครับตัวลูกสเปคอ่ายาวอยู่หกเมตรห้าสิบครับ
เออ หกเมตรห้าสิบอันนี้เท่าไหร่นะข้างหน้า
อันนี้หกเมตรยี่สิบ
อ๋อสามสิบเซนเนาะต่างกัน
ใช่ครับ
ผมสงสัยพี่ขวัญ
ครับ
ไอตัวลูกเนี่ยแล้วเขาไอตัวลูกทั้งหมดเนี่ยเราให้อู่ทำหรือเราซื้อผ่านศูนย์
เราให้อู่ทำแต่ว่าซื้อผ่านศูนย์
อ่าไม่ไม่ใช่พูดผิด
แบบไหนครับ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอย่างรถเนี่ยตีเพชรเป็นคนจำอ่าผลิตใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วลูกเนี่ยตีเพชรผลิตไหม
ลูกตีเพชรไม่ได้ผลิต
อ๋อคือพูดง่ายๆว่าไอ้พวกช่วงล่างเนี่ยทั้งหมดแชสซีเนี่ยคืออู่เป็นคนทำ
อู่เป็นคนทำทั้งหมดเลย
อ๋อคือเหมือนสร้างขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
คือไม่ได้แบบมีหัวแชสซีแบบนั้น
ใช่เอาง่ายๆเลย
อ๋อ
อันเนี้ยเหมือนกับเป็นรถอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้
อ่าอ่า
เพราะว่ามันจะทะเบียนแยกกันเลยแม่กับลูก
ครับ ผมถึงว่ายางมันไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าอันนี้คือเป็นยางที่แบบ เหมือนทางอู่เขาก็ทำขึ้นมาแบบสร้างใหม่หมดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
custom custom <laughs> แต่อันนี้เป็นยางเรเดียนไหมพี่ขวัญแบบนี้
custom แต่ว่าตัว ยางเรเดียนเหมือนกันครับยางเรเดียนเหมือนกัน
อ๋อเรเดียนเหมือนกันแต่ดอกมันคนละแบบเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้มี อะไรดีสำหรับตัวลูกตัวนี้
อ่าตัวลูกจริงๆแล้วสเปคอ่าตัวแม่กับตัวลูกอะครับ ตัวลูกกระบะน่ะเขาจะใช้เป็นสเปคเดียวกันนั่นแหละนะครับ เพราะว่า
อ๋อ
ถ้ามันไม่เป็นสเปคเดียวกันน่ะมันมันจะดูหลอกตาน่ะพี่ต้นเอาง่ายๆเหมือนกับว่าอ่าแม่เป็นกระบะ
อ่าอ่า
เป็นเหล็กอย่างเงี้ย แต่ลูกเป็นมีเนียมอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่พูดถึงแบบผมสังเกตอย่างหนึ่งนะอู่เขาก็ใส่ใจรายละเอียดดีนะอย่างเช่นแบบเมื่อกี้ไอ้พวกข้างหน้ามันมีพวกกันชนที่เป็นโครเมียมใช่ไหม
ครับ
ที่มันใส่แบบต้องบอกคำนี้ว่านิดหน่อยเนาะคันนี้ไม่ได้เยอะเนี่ยแบบจุดเล็กๆเขาก็ทำมาให้มันแบบว่า
ครับ อันนี้แต่งนิดหน่อยจริงๆครับ
เนาะให้มันดูแบบพอเดินมา
แต่มันแต่มันดูดีนะ โดยส่วนตัวผมว่ามันดูดีมาก
อ่าใช่คือเดินมา ข้างหลังรถก็แบบก็มีให้ดูอะไรอย่างเงี้ยก็มีลูกเล่นให้อ่ะ สวยดีสวยดีครับ
อันนี้แต่งแบบเรียบๆเลยครับ
ราคาพี่ขวัญราคาคร่าวๆราคา
อ่าราคาถ้าเป็นกระบะเหล็กนะครับ อืม ถ้าเอานี้บอกแบบราคาเต็มที่ยังไม่หักส่วนลดแล้วกันนะครับอ่าถ้าเป็นกระบะเหล็กลักษลักษณะนี้นะครับ
อ่า
แต่ว่าขึ้นอยู่กับอู่ด้วย แต่ว่าถ้าเป็นตัวแม่นะครับ ถ้ารวมหัวด้วยรวมกระบะด้วยมันก็จะอยู่ประมาณสามล้านห้า
สามล้านห้า
ยังยังไม่หักส่วนลดนะครับ แล้วก็ดูกันที่สเปคกระบะด้วย
อ่ะฮะ
ดูกันที่อู่ที่เราต่อด้วย
อืม
เพราะว่าลูกค้าบางคนนี่แพงไม่ว่า
ครับ
ขอแค่ว่าได้ของดีอย่างเงี้ย
อ่า
เขาก็อาจจะไปฝั่งสุนชัย
ครับ
ฝั่งสอสมบัติอย่างเงี้ยถ้าเป็นถ้าเป็นอู่ลักษณะนั้นนะครับ
ครับ
ราคาเขาจะไปอีก ระดับหนึ่งเพราะว่าเอ่ออย่างที่รู้กันแหละครับ
ครับ
มันเหมือนกับว่าแบบเขาดังแล้วมันอยู่ในตลาดแล้วมาตรฐานเขาก็ได้อย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้เขาก็เหมือนแบบอยากอยากตีตลาดก็เลยยังราคายังไปได้อยู่อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ใช่ส่วนส่วนตัวลูก ส่วนตัวลูกนะครับ จะอยู่ประมาณเอ่อถ้าเป็นสเปคลักษณะนี้จะอยู่ประมาณเก้าแสนถึงล้านอยู่ประมาณนี้แหละครับ
อ
ต้องดูว่าสเปคจริง
ืม
ๆ แล้ว เขาทำอะไรไปบ้าง อย่างตัวคันนี้นะครับ ถ้าในกรณีที่ ถ้าถ้าไม่มีใครรู้รายละเอียดด้านในเนี่ย แค่ถามราคากันราคามันก็ผิดไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าบางบางคันเอาไป ใส่กระบอกดัมสิบห้าตันบางคันกระบอกดัมยี่สิบตันอย่างเงี้ย
อืม
เราไม่สามารถรู้ได้ถ้ามองจากภายนอกอย่างเดียว
ครับครับคือมันต้องมามาเจาะลึกรายละเอียดกัน
ต้องต้องคุยสเปคกันก่อน ใช่ใช่ครับ
อืมนี่ครับคุณผู้ชมก็นะครับสาขาพี่ไมค์ผมก็มีขายนะ
หางก็มีนะ
นี่
<laughs> อันนี้คันหนึ่ง
หางก็มีนะหัวไปไหนไม่รู้นะ
หัวหัวจอดอยู่ข้างหน้า <laughs> หัวหัวจอดไว้ข้างหน้า
นะฮะคุณผู้ชมก็นี่ติดต่อพี่ขวัญได้เลยของพี่ขวัญ YouTube ชื่ออะไรนะครับ
ครับขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุครับ
บันเบอร์โทรหน่อยครับพี่ขวัญ
ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่งครับผม
อ่าหรือไม่งั้นก็พิมพ์ไปขวัญชัยรถบรรทุกอีซูซุเนาะเพจ Facebook เพจอะไรนะพี่เหมือนกันขวัญชัยชื่อเดียวกันชื่อเดียวกันนะคุณผู้ชมก็
ใช่ครับ เหมือนกันครับเหมือนกันเลยใช่ใช่ใช่ชื่อชื่อเดียวกันเลยจะได้หาง่ายๆครับ
นั่นแหละก็เข้ามาที่ศูนย์ได้เลยไม่เจอพี่ขวัญเจอผมก็เนี่ยทักกันได้สอบถามกันได้นะก็บอกว่าไม่ว่าจะรถเล็กรถใหญ่อะไรรับจบหมดอะ
ตอนนี้เรามีหมดแล้ว <laughs> เราจบหมดแล้ว
จบทุกเงื่อนไขครับคุณผู้ชม ไปโอเคครับผมก็เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากดูรถบรรทุกแบบไหนคอมเมนต์มาเลยนะเดี๋ยวถ้ารถมาเดี๋ยวให้พี่ขวัญลงให้ดูแล้วก็ผมจะช่วยลงอีกหนึ่งช่องทางด้วย
ครับ ครับผม
โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ